สียงจึงได้หันกลับไปมอง
ถึงหนีกันเลยเหรอ
อ่ะ คุณป้ามาเอาไหมครับ
เอ้ย
ขอบคุณนะคะ
ใครอ่ะ
ขอบคุณบ้านนางเอกนะคะ
แก่อ่ะ
ขอบคุณมากเลยค่ะ
พี่
อุ้ยใครอ่ะ
เก่งจังเลยนะครับคุณ
เก่งจังเลยครับ
อุ้ย
ผู้หญิงทั้ง 3คน
ใครอะ ใครอะมีคนหล่อคนหล่อ คนหล่อ
เฮ้ย
ฮะ
ทักเข้าไปทั่ว
เอาเหรอ คนหล่อคนหล่อคนหล่อ
นี่เขาเป็นใครพี่รู้จักหรือเปล่า
แล้วเขาเนี่ย
ไม่รู้จักไหมคะหญิง
ไม่รู้จักนี่งั้นเหรอ นี่ พวกท่านทั้งหมดเป็นใคร และเข้ามาณสถานที่นี้ได้ยังไง แต่ดูจากการแต่งตัวก็น่าจะพอรู้ ว่าเป็นพวกไพร่สถุน สกุลต่ำ
รู้ได้ไง ว่าเราเล่นไพ่ใต้ถุน
เขาด่ามึงไพ่สะถุน
รู้ซะด้วยว่าเรามีทุนต่ำ
มึงเนี่ยหูเพี้ยนนะ
เราต้องขออภัยแม่นางด้วยนะ ที่เข้ามาในสถานที่นี้ โดยพลการ พวกเราทั้งหมด เป็นคนป่า เราเอง
ว้าย
ให้นามว่าหนานยม
ว้าย
เราเองให้นามว่าหนานถูก
เราเองให้นามว่าหนานผิด
คนนู้น
ส่วนเพื่อนเราหนานป้อง
พูดเองไม่ได้วะ
ขอบใจมาก
ถือไม่ทำไมวะ
พอดีว่า ท่านลุงเราเนี่ยมีอะไรอยากจะแนะนำผู้หญิงพวกนี้หรือเปล่าท่านลุง
เราขอแนะนำอะไรท่านทั้ง3คนสักหน่อย
ท่านมีอะไร
พอดีว่าดูเขาซ้อมประลอง
แนะนำอะไรแนะนำอะไรจะแนะนำอะไร
จะแนะนำครับ
แนะนำว่าอะไร
ดูจากการจับดาบของแม่นางทั้ง3คนแล้ว
เป็นยังไง
ผมว่าไปจับตะหลิวทำกับข้าวดีกว่าครับ
นี่ดูถูกกันชัดๆเลย
ผมอยากจะแนะนำอะไรให้มากกว่านี้ฮะ
เอาอะไรให้เขาอีก
อะไร
ถ้าเกิดว่าคุณไม่ถนัดจับตะหลิว มีอีกอย่างหนึ่งที่ผมแนะนำ
ทำไม แนะนำว่า
จับอะไร
โคจิซุกี้ยากิ คุณต้องไปกินให้ได้ครับว่ารสชาติเขาอร่อยซะเหลือเกินสำหรับชาบู แต่ถ้าเกิดว่าคุณจะไปกินปิ้งย่าง
ทำไม
ขออภัยด้วยนะฮะ
ทำไม
เพราะถ้าเกิดคุณสั่งปิ้งย่างพนักงานจะพูดทันที
ว่า
ว่า
กินไม่ได้วันนี้ถาเปียก
ของไทยทำไม
ไม่ใช่มันเป็น
ร้านของไทยมัน
ร้านสไตล์ญี่ปุ่นไง
อ๋อ
แล้วพูดไม่ช้าพูดติดญี่ปุ่น
อืม
ญี่ปุ่นแล้ว
ใช่แล้ว
แสดงว่าพวกท่านทุกคน
มาจาก
คงยังไม่รู้ ผู้หญิงนี่เป็นใครนี่พี่ ช่วยแนะนำตัวให้หญิงเนี่ย
ได้เลยเบคะ
ให้เขารู้จักซิว่าหญิงเป็นใคร
นี่พวกท่านทั้งสี่ผู้หญิงที่สวยยืนอยู่ตรงนี้มีนามว่าอุรสาเป็นราชธิดาของพระองค์ขุนสงครามอย่าง
ฮะ
ไม่ใช่
รู้ไว้ด้วย
อุรสา
เฮ้ย
ฮะ
โห
ทำไมมึงหาใหญ่โตขนาดนั้น
มึงเล่นใหญ่มากเลย
จริงหรือนี่
นี่ไงอุรสาที่เป็นตัวรางวัลน่ะเพราะฉะนั้นแล้ว
เป็นลูกใครเป็นลูกใครเป็นลูกใคร
คุณสงครามไงเล่า
พูดอะไรวะ
โอ้ยขุนสงครามใช่ใช่
ไอ้ร้าย
ท่านลุง ตอนนี้เราเจออุรสาแล้ว
จับตัวเลย
เออ
ลูกสาวของท่านลุงขุนสงคราม
ใครก็ไม่รู้
ถือว่าเป็นโอกาสดี
ระวัง
ที่สยมเนี่ยจะได้ซ้อนแผนท่านลุงขุนสงครามกับขุนแพง ถ้าอย่างนั้น ปล่อยให้สยมจัดการเอง
สยมเอาไงลูก
มาหมิ่นเกียรติยิงด้วย
เขาไม่คุยด้วยเสือก
ดูถูกกันได้ชัดเลย
นั่นน่ะสิเพคะ
ยืนขวาง
นี่แหละเหรออุรสา ลูกสาว
ยืนขวางหางตา
ขององค์ขุนสงครามกษัตริย์แห่งแผ่นดินเชียงราย
ใช่
ข้าหนานยมเนี่ย ได้ยินชื่อมานานแล้ว
นานยม
ไม่คิดไม่ฝันเลย ว่าวันนี้ เราหนานยม จะได้มายืนปะหน้า กับองค์หญิงอุรสา ผู้ที่ชายใด ได้เจอหน้าหรือว่าได้ยินชื่อ ต่างก็พากันกลัวไปตามๆกัน
เฮ้ย คนละฝั่งแล้ว
ผิดละผิดละมึงอะผิดฝั่งแล้ว
แล้ว จะเดินวนกันทำไม
เป็นจริงดังคำล่ำลือ เพราะว่าอะไรรู้หรือเปล่า เพราะว่าตอนนี้ข้าหนานยมที่ได้มายืนอยู่ตรงหน้าของราชธิดาอุรสา ลูกสาวของขุนสงคราม และกำลังจะเป็น ของรางวัลให้กับขุนแพงแห่งแคว้นพะเยา เมื่อยามที่ข้า ได้เจอเจ้าอุรสาข้าหนานยมเนี่ย กลัว กลัวจน มือไม้สั่นไปหมดเลย
อุ้ย
กลัวจนไม่รู้จะพูดอะไรเลย <laughs> พอใจหรือยังล่ะอุรสา
หยุดเดี๋ยวนี้นะ
ตายแล้ว
ปากของท่าน บอกว่ากลัวเรา แต่สายตาและท่าทางของท่าน
เรากลัวนะ
มันดูหมิ่น และก็เยาะเย้ยเราชัดๆเลย
ใช่ไหมคะ
ก็เอาสิ ถ้าหากว่าท่านแน่จริง เราอุรสา ขอท้าสู้กับท่าน ท่านจะว่ายังไง
จะสู้กับเราเหรออุรสา
ใช่
ถ้าหากว่าเราหนานยม ชนะเจ้าล่ะ
ถ้าท่านชนะเรา ท่านต้องการอะไรก็ว่ามาเลย
ถ้าอย่างนั้น เราขอ
เฮ้ย
อุ้ยอุ้ย โอ้
เฮ้ยดูดิ
ขออะไรอ่ะขออะไรโดโดอ่ะทะลึ่งปะน่ะ
ไหน
โจไม่ได้อะไร
ทะลึ่งใช่ไหมทะลึ่งใช่ไหมมันโดโดอย่างเงี้ย
ไหน ใครเขาทะลึ่งกัน
ก็ขอนะ
เนี่ย ขอโดขอโดอ่ะใครโดเนี่ย
ตีโพยตีพายวะเฮ้ย ตีโพยตีพายเกินไป
ทะลึ่งน่ะลามกป่ะเนี่ยทะลึ่งแล้วเนี่ย
มันลามกตรงไหนล่ะแค่นิ้วเนี่ย ฮะ
อันนี้นิ้วเหรอ
มึงรู้ความหมายเขาเหรอ อย่างเงี้ยกูก็ไม่รู้เหมือนกันนะ
อ้าวโถกูนึกว่าจะอธิบายให้กูฟัง
แต่ถ้ายังไงแต่ถ้าอย่างเงี้ย รู้เลย
อะไร
อะไรวะ
ลิโพ
เอามากินตอนไหนเนี่ย
แบบนี้เขาบอกสู้สู้
ตอนนี้สิคุณน้ากำลังง่วงเลยค่ะคุณน้าค่ะ
ไม่เกี่ยว ไม่เกี่ยว
แต่ถ้าหากว่าเราชนะท่าน
ต้องการอะไร
เราก็ไม่ขออะไรมากหรอก เราขอแค่ หัวของเจ้าก็พอแล้ว
ทำไม จะไปตั้งดูที่บ้านเหรอ
นี่
อะโถ
หยุดเดี๋ยวนี้นะ
อุตส่าห์ส่ายหัวให้
อย่าไปดูถูกแล้วนะ
อย่ายอมนะเพคะหญิงดูยิ้มสิเพคะ
ไม่อยากเธอ แย่งแย่ง ไม่อยากข่มเหง
เอาผ้าไว้
ผู้หญิง
ผู้หญิงยิ้มเยอะๆผู้หญิงเพคะ
ทำไมพูดมาก
ไม่อยากยุ่งกับคนหญิง มองแล้วเป็นสิ่ง ยุ่งเหยิง
ไอ้แก่นี่มันน่า
ถ้าหากจะคิด บังคับ เรา ขอรับคำท้า เราจะใช้ พื้นผ้าเพราะเมตตา คนเหลิ
จะใช้แค่ผืนผ้า
ง ให้เธอเลือกอาวุธ แล้วใช้ ให้สุดฝีมื
จะสู้อะไรได้
อ
อะไรพูดอะไร
ถ้าแพ้ท่านยอมนับถือ
เอาไปให้เขา
ยอมสิ้นชื่อสิ้นเชิง ถ้าแพ้เธอ ยอมรับ ยอมให้เธอจับ เราฆ่า
สงสารผู้ชายใจกล้า จะยืนน้ำตาไหล จัง วันนี้จะสอน คนจริง
เดี๋ยวก็รู้
ที่เห็นผู้หญิงเป็นแมว หากไม่สอนเสียมั่งแล้ว เจ้าคงไม่แคล้ว คนหลังวันนี้จะสอน
ทางนี้
ความรู้ ให้กับเจ้าหนู ระรัง
ระวังตัวไว้เถอะ
ก็ยื่นให้เขาไปสิ
เจอดีแน่
เฮ้ย
ท่านลุง
อ้าว
ได้ผ้าหรือยังสยมจะสู้แล้วเนี่ย
ก็นู่นไง เอา
ถ้าตายไปอ่ะ
ขอบคุณท่านลุง
ว่ามึงไม่ให้เขาเองอะ โอ้โหอย่างนี้กูเล่นลิเกกันอย่างนี้เหนื่อยนะ
อย่าไปยอมนะเพคะองค์หญิง ยังไงเราก็ต้องชนะ
นี่
ไอคนนั้นมันออกมาทำไมวะแกกะวะ
แค่ผ้าผืนเดียวจะเอาอะไรมาสู้เนี่ยฮะ
ใช่
อุรสา
เตรียมตัวตายได้เลย
สู้ไม่ได้แล้วไหมคะ
เดี๋ยวก็รู้ ว่าใครจะแพ้ใครจะชนะอย่าลืมที่ให้สัญญาไว้ก็แล้วกัน
ไม่ลืมแน่นอน เข้ามาเลย จะสู้ยังไง
เป็นตัวส่งผ้ายังส่งไม่ได้จะเป็นตัวอะไร
เตรียมตัวเก็บศพ ไว้
เหี้ย
ตายแล้ว
นั่นอะไรเนี่ยฮะ
โอ้โห
เป็นอะไรหรือเปล่าพี่คะ
ผ้าโดนฟันขาดเลยเนี่ย
ไม่ใช่ผ้าขาดอยู่แล้ว
ปากดีจริง
เข้ามา
เข้ามา ปากดีนักนะ
อีควายมีมีดเป็นอาวุธอีควายมี
น้องฟันยังไงก็ได้ให้มีดแฉลบ
ไป
เฮ้ย
มาเข้าหน้าตรงนี้ทีดิ
ทำไม
ไม่พูดอะไรเลย
เข้ามา
เข้ามา
ฟันให้โดนก่อนสิอุรสา
ก็อย่าหลบสิ
องค์หญิงท่ามันน่ากลัวเหลือเกินไหมคะ
พูด องหญิงเล่นดีดีดี
หลบอย่างนั้นเหรอถ้าอย่างนั้นจะเตรียมตัวตายได้เลย
พี่เลยพี่คะหญิงว้าว
และแล้ว เพลงดาบสุริยันจันทรา ต้องมาแพ้เพลงผ้าฟ้าล้อมดาว
ใครถลกหนังหัวมึงออก
นี่ทำอะไรเนี่ยฮะ
เล่นไป
อ้าว
เมื่อก่อนทำไม
ทั้งคืน
แล้วมีดในมือไปไหนแล้วล่ะอุรสา
ก็มีมันล่วงไปแล้วนี่
แล้วมันร่วงได้ยังไงล่ะ
ไม่รู้สิมันล่วงได้ไงก็ไม่รู้
แบบนี้เขาเรียกว่าแพ้หรือเปล่า
มาแพ้อะไรไม่ได้แพ้สักหน่อย
ใช่ ไม่แพ้หรอก
แพ้หรือเปล่า
บอกว่าไม่ได้แพ้
ไม่ได้แพ้เหรอ อ่ะตามสัญญาก็ได้
ทำตามสัญญาอะไรล่ะฮะ นี่
เอ้า ก็ขอทีนึงอะ
ขอทีแล้ว หมายความว่าอะไรนะฮะขอทีนึงอะ
ขอทำไมอยู่กันตั้งหลายคนขอสัก
เดี๋ยวนี่ องค์หญิงเนี่ยไม่ค่อยถนัดหรอกเนี่ย หนูถนัดเราลองไหมล่ะหนูได้ห้าเลย
อยู่เฉยๆเถอะอาม่า
เฮ้ย อาม่าเลยเหรอ
เอ้ยไม่ใช่ไปอยู่เฉยๆเถอะแล้วเรากินมาม่า
ต้องย้ำ
ก็พูดให้มันรู้เรื่องสิเนี่ยมาพูดอย่างเงี้ยใครจะไปรู้เหรอหมายความว่าอะไร
นี่ไง
นั่นน่ะสิ
อะไร
หอมแก้มเลย
ฮะ
หอมแก้ม
ใช่
โอ้
นี่
ยแค่นี้เองอะไม่แค่หอมแก้มวะ กูก็คิดซะไกลเลย
แล้ว
ถ้าเกิดว่าหอมศรรามทำใจลำบากมาหอมพี่
และเสือกจังเลย
ก็แค่กระซิบอะฮะ
ไม่ต้องกระซิบนู่นไปคุยกับคนนู่นไป
อะไรไม่ต้องคุยกูไม่ได้ยิน
ไปแล้ว
ต้องคุยกูกูหูตึง
ไม่เอานะ
แค่หอมแก้มเท่านั้นนะ
กลัว
ก็ได้แต่ปล่อยก่อนได้ไหมไม่ปล่อยด้วย
หอมก่อน
แล้วจริงๆเลย
หอมก็ได้
มาจ้องอะไรเนี่ย
ดูใกล้ๆนะฮะ
ไม่อยู่ใกล้นะ
ก็เชียร์ฮะ
เดี๋ยวเขาเขินเขาไม่กล้า
หอมแล้วก็ได้เอาแล้วนะ
อุ้ย โอ๊ย
นี่เอางี้
อ่ะเอ้าเอา
นี่เสียงจูบหรือเสียงตดครับ
มันฟื้นจัด
เหรอฮะ
แค่นี้เอง
ตายแล้ว เล่นอะไรเนี่ยฮะ
อ้าวแพ้ก็ต้องยอมรับว่าแพ้อุรสา
เล่นเป็นเด็กๆไม่ได้
ไปไหนแล้ว
แต่ว่า
โอ้โห
แหม
เล่นลิเกให้มันโอ้โหอะไรเนี่ยออกมาเล่นลิเกไม่จริงไม่จังเลยแต่คนนี้พี่ใครวะเนี่ย
เขาเกี่ยวกันแล้วค่อยเข้า
เออ
เรื่องเป็นเดี๋ยวค่อยเก็บก็ได้
หมายให้กูเหนื่อยใจตลอดเลยลิเกตัวนี้
เออแล้วถ้ามันจบเป็นฉากๆเนี่ยพี่ใครวะ
ออกมาให้พูดมีไมค์มึงก็ไม่หยิบมาพูด
เออ
ให้พูดก็ผิด
อืม
เล่นลิเกอ้ำอึ้งอ้ำอึ้งโหเลวจริงๆเลยไอ้เหล่า
เราอะไร
เหล่าไอ้เบลเนี่ย
อ๋อ
ว่าไอ้บน
ขอบคุณพี่จอยพิษณุโลก
ไปพักเหนื่อยไหม
ขอบคุณ เจ้าของรางวัล
จริงๆแล้วฝีมือของอุรสาเนี่ย